สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเคแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องออยอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมีรถรุ่น M5000 นะคะ เข้ามาแนะนำให้ลูกค้าของน้องนะคะได้แวะมาดูมาชมกันเนาะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 51 ค่ะ 2551 นะคะ M5000 ปี 2551 นะคะ คันนี้นะคะน้องเก็บงานเรียบร้อยพร้อมส่งพร้อมใช้ พร้อมขายกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะทำเก็บรั่วซึมนะคะ เก็บสีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเรียบร้อยค่ะ กรองเครื่องกรองน้ำมันนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกเก็บหมดเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนยางให้พร้อม 4 เส้นนะคะ ทั้งยางหน้ายางหลังยางใหม่ทุกเส้นนะคะ สวยๆกรุบๆกริบๆกันเลย แวะมาลองขับลองเครื่องลองดูได้นะคะ เคแทรกเตอร์ขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ เส้นเลี่ยงเมืองออกทางอุดรค่ะ 0858529515 นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 355,000 บาทนะคะ 355,000 บาทนะคะ แวะมาลองขับลองชมลองเครื่องได้ค่ะ เก็บงานนะคะ เก็บงานเก็บสีเก็บรั่วซึมเรียบร้อยนะคะ รอบคันเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ดันหน้านะคะ พร้อมผานบุกเบิกนะคะ ผาน4เนาะนี่ พร้อมผานบุกเบิกไปใช้กันเลยนะคะ นี่ อ่ะ ฟังเสียงน้องกันแล้วนะคะ คราวนี้เรามาฟังเสียงเครื่องนะคะ เสียงเครื่องนะคะ เสียงแตรแล้วก็ดูระบบไฟกันดีกว่าเนาะว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้เสียงแตรนะคะ อันนี้เช็คไฟนะคะ ดูไฟก่อนเนาะ นี่ติดนะคะ แต่ว่าเป็นตอนกลางวันเนาะ น้องถ่ายตอนกลางวันไฟก็เลยจะไม่ค่อยชัดนะคะ น้องถ่ายตอนกลางวันไฟจะไม่ชัดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไฟติดนะคะ ไฟติดนะคะ โอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าค่ะ เสียงเครื่องนิ่มๆนะคะ เก็บงานเรียบร้อยนะคะ เสียงเครื่องนิ่มๆนะ ระบบใบมีดนะคะ control ใบมีดนะคะ มีข้างหลังนะคะ หางไม่กระตุกนะคะ หางไม่กระตุกนะคะ ฟังเสียงเครื่องนะคะ เสียงเครื่องนิ่มๆกันเลยเนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถก็แวะเข้ามาลองขับลองเครื่องได้นะคะ K Tractor นะคะ 0858529515 นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เอ็นดูนะคะ ร้าน K Tractor ร้านน้องใหม่ไฟแรงของเรานะคะ K Tractor รถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ